โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเอาอะไรบุญเหลือจะเอาวุ้นหรือจะเอา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอ่อ จะเอาวุ้นหรือถั่วแปบ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
จะเอาวุ้นหรือถั่วแปบ
เอาว่าตามทุกท่านอิติปิโสภะคะวะ
อะไรก็ได้เอากี่กล่องแม่ให้กี่กล่อง
พระเสาชัยศรี สวัสดีลาโภ
ขอบพระคุณแม่อ้อยค่ะ
นะโมพุทธายะ โสชูชะโก ทาทาสีสี ข้าพเจ้าหลาย
แม่ตาได้เอ่อ
ขอน้อมถวาย
อะไรนะยังไม่ได้กับเขา วันวันดียังไม่ได้ค่ากับเขาวันด
ดอกไม้ธูปเทียน เคีรื่องสักการะบูชา
ยายบัวลอย
แก่เทวดาฟ้าดิน
เพิ่มเติมได้ค่ะ
มีหูทิพตาทิพ ตลอดทางตาประกรรม
กินเลยอย่างละกล่องเอาอย่างละกล่อง
ทวดประกรรม
วุ้นกับ
ปูประกรรม
อันนั้นให้บุญเหลือ
ขออัญเชิญ เสด็จลงมา
ให้ก่อนเลย
รับเครื่องสังเวย
ขอบคุณคุณแม่อ้อยค่ะเมตตาวุ้นแล้วก็ถั่วแปบให้บุญเหลือค่ะกราบขอบคุณคุณแม่อ้อยอีกครั้งค่ะ
เราไหไก่โต หัวหมูตัวใหญ่ ผลไม้มากมาย
จ๋า
ขนมนมเนย
จ้าขอบคุณค่ะเอาเป็นอาหารช้างเนาะแบ่งกันอ๋อแบ่งคะแนนใช่ไหมโอเคจ้ะ
นานาประการ ของลูกของหลาน
เจ็ดเชือกใช่ไหม
กี่เชือกเนี่ยเจ็ดเชือกเชือกละหนึ่งร้อยคะแนน
บริวารทั้งหลาย
แม่มีแบงค์ร้อยไหมอ่ะจะได้แบ่งเขาเลย
นำมาถวายแก่ท่าน ขอให้ท่านจงรับ
อ๋อไปแลกก่อน
เขาบนการ
เอาไปแลกเลย
ท่านรับแล้ว
แลกแบงค์ร้อย
ขอให้ท่านได้เปิดหูเปิดตา
เจ็ดเชือกเชือกละร้อยคุณแม่จ๋าคุณแม่ชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปลงใน
เปิดสติปัญญา
TikTok
เปิดแสงสว่า
แม่พิไล
ฮะ
ง
พิไลศิวพรประธาน
เปิดหนทาง
คุณแม่พี่ไลนะคะคุณแม่มี TikTok ไหม
ให้ลูกให้หลาน
หนูไลฟ์อ๋อหนูอัดคลิปลงให้
บริวารทั้งหลาย
เอฟซีน้องดาว
อ๋อขอบพระคุณค่ะฝากช่องด้วยแม่
ประกอบพิธี
อาหารเช้าราคาส่ง
ทำบุญตามประเพณี
ไปแลกตังค์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ไหว้ครูประกรรม
แม่เขาแจกช้างเชือกละร้อย
ยกยอฟ้า
แม่ไม้ไว้ให้ตาหำไหนไหน
ใบละกา
เอาวุ้นกระถั่วแปบให้พ่อด้วยอย่าละกล่อง
ขึ้นสู่บน
เอาวุ้นกระถั่วแปบให้พ่อด้วยอย่าละกล่องตาหำตาหำ
อุโบสถ ด้วยของลูกของหลาน
น้องช้างตรงนี้เจ็ดเชือกใช่ไหม
ทั้งหลาย
คุณแม่ เอฟ ซี น้องดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นำมาถวายวันนี้
เจ็ดเชือก
แล้ว ขอให้ท่านได้โปรด
อ่าคนละร้อยรอแป๊บหนึ่งเราถ่ายพร้อมกันยังไปแลกตังค์อยู่
พ ร ให้ลูก
คุณแม่ท่านชื่ออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
ทำบุญแล้ว
เอออ่ะ
ขอให้สำเร็จ
ให้เขาแจกเลยคนละร้อย
อาสวะไข
เอฟ ซี น้องดาวมงคล
สิ้นไป
คุณแม่ชื่ออะไรแล้วลืมละ
แห่งเครื่องดองสันดาน
กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะเอฟ
ท่านกล่าวว่าพระนิพพาน
ซี น้องดาวนะคะ
ในอนาคตกา
เมตตามอบทิปให้น้องช้างทุกเชือกที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ร เบื้องหน้าโน้นเทิ
สาธุคุณแม่ใจบุญ เอฟซี
นสาธุ
น้องดาวคุณแม่พิไลนะคะกราบขอบคุณคุณแม่พิไลค่ะ
ตาประกำทวดประกำอยู่ภพใดภูมิใด
บารมีช้างคุ้มครองนะคะคุณแม่จ๋าคุณแม่มีแต่
ถ้าได้ยินได้ฟังและเสด็จมารับเครื่องสังเวย
ความสุขนะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงมีคะแนนล้นเหลือนะคะกราบขอบคุณคุณแม่คุณแม่
เราไหไก่โตหัวหมูตัวใหญ่ผลมากมากมายขนมนมเนย
พิไลหรือคุณแม่พิไลนะคะเอฟ
อายุยื
ซี น้องดาวมงคลค่ะ
อ
ตาหำได้ขนมยัง
เอ้ยเหมือนนี่ลูกหลาน
กราบขอบพระคุณคุณแม่ไมเวค่ะเมตตาขนมนะคะให้ตาหำค่ะกราบขอบคุณแม่ไมเวค่ะ
อ่า มีหัวหมูมีไก่มีเรามีของหวกของหวานน้ำตาลน้ำอ้อย มารับเครื่องสังเวยเด้
อันนี้แม่แบงยายบัวลอย
อรับแล้วก็เปิดหูเปิดตาให้ลูกให้หลานอ่าประกอบพิธีทำบุญตามประเพณี
เมตตาเพิ่มเติมได้ค่ะอันนี้แม่แบงยายบัวลอยอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
อ่า เป็นบุญประเพณี
ข้าวหมดแล้วแม่เอ็มเหลือแต่ขนม
เหลือแต่ขนมค่ะคุณแม่
เหลือแต่ขนมค่ะแม่เอ็ม
ให้ทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ด้วย
เมาได้ค่ะคุณแม่
อ่าก็จะมีบ้านตักแตกยังไม่ได้วันดียายบัวลอย
พระเจ้า สาธุ
แม่มีลูกชิ้นค่ะคุณแม่
สาธุสาธุสาธ
เดี๋ยวทอดลูกชิ้นมาเพราะว่าอยู่นี่ทั้งวัน
ุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญปฐมบรมครู
คุณแม่เอ็มจ๋าเอาลูกชิ้นไหม
ปู่หมอกำลงพืชพานยาปกาพ่อปู่หมอกำลงพืชปฏิญายะ
ลูกชิ้นก็มีนะคะคุณแม่ทอดแป๊บเดียว ตรงนี้มีขนมกี่กล่องนับให้หน่อย
ปู่หมอกำลงพืชพระหมอเท่าพ่อปู่หมอกำลงพืชพระครูประกรรม
นี่อาหารช้างนะคะแม่จ๋า
พ่อปู่หมอกำลงพืชพ่อปู่หมอกำลงแก๊สพ่อปู่หมอกำลงสะดำ
สองคันรถ <laughs> แม่จ๋าอาหารช้างสองคันรถ
พ่อปู่หมอกำลงเสดียงพ่อปู่หมอกำลงจ่าพ่อปู่หมอกำลงโกน
ลูกชิ้นก็ไม้ละสิบคะแนน
พระหมอเท่าคุณสุเจียหมอมะ
ทำเป็นชุดละห้าสิบก็ได้แม่
พระภูมิเจ้าที่
เพราะว่าร้อยหนึ่งมันก็เยอะไปกินไม่หมด
พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
ไม้ละสิบทำเป็นชุดละห้าสิบก็ได้นะ นี่ลูกสาวแม่อยู่ไหน
นายนิรบาลนาคราชใต้บาดาลพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้
นี่น้ำฝน น้ำฝนขอเสียงหน่อยลูกแล้ว น้ำฝนนะคะไม่ได้แต่งตัวกับเขา <laughs> ไม่เราอยู่นี่เราเราแบบ
เอ้ยถูก
เราอยู่นี่ทั้งวันค่ะคุณแม่อุ๋ยและอยู่นี่เลยวันนี้
ดูแลสรรพสัตว์ทั้งมวลเมื่อได้ยินเสียงเอิกเสียงกระยอง
ก็ร่วมทำบุญเข้าวัดได้นะคะคุณแม่แล้วก็ร่วมอาหารช้างได้น้องช้างมาเยอะนะคะเดี๋ยว
เสกแสงเลือดแสงยัน
เราจะเอาไปแจกนะคะ
เสกด้วยพระคาถาพันเสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสน
ลูกชิ้นสิบชุดแล้วก็นะคะยาสามสิบมัดค่ะ
ล้านมาสมโพ
ขอบพระคุณแม่อิม
ธิ ให้ลูกให้หลานเสกออนจอนอนเจ้าจอนวิ่ง
ยี่สิบเอ็ดนี่มานะเพราะเธอแล้ว
ขนม
เจ้า
ขนมก็มีนะคะกล่องละยี่สิบ
น้ำ อ่อนมั่งมีสีสุขยาดิจุกยาดิยากีบนาเพื่อตะเพื่อแยงตั้งแต่
บุ้มพิมพ์ลูกชิ้นสิบชุด ชุดละห้าสิบ
ยี่สิบสามยี่สิบสามกล่อง
แรกก็ แต่
ยี่สิบสามกล่องทำไมจะปิดขนมได้ยี่สิบสามกล่องกล่องละยี่สิบ
ติงตบเพื่อแยง เพื่อพระออยจุละออยจุลุนพระจะโชคจะไปลาพาไปไม่รู้จักหมดถ้าว่าอดไม่อยากจะได้พบได้เห็นได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อายาลงสามสิบมัดแม่เอ็ม วันนี้เราอยู่นี่ทั้งวันค่ะ
มั่งมีเงินโกดโกทรัพย์สินเป็นทองกำไรทุกการละอขนานละเอียดขนานคงขนาน
มียายบัวลอยอยู่นู่นด้วยนะคะนู่น กราบขอบพระคุณแม่เอ็มค่ะเมตตาอาหารช้างนะคะเมตตาย่านะคะแจก
เสร็จสิ้นด้วยน้ำธรรมสีด้วยน้ำโลด คอยโจรอยเจ้าพระพยมโรสุริยเมติ
น้องช้างที่มาร่วมงานที่วัดนะคะกราบขอบพระคุณสาธุกับคุณแม่เอ็มค่ะแล้วก็นะคะเมตตา
เศรษฐีก็อ่างให้หาจะได้ไม่มีปีใดปีหมาน
แจกลูกชิ้นด้วยนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เอ็มนะคะบุญบารมีช้างปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ
สมตัวสาธุ สาธุสาธุ
คุณแม่ คุณแม่อิมและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ขอบุญบารมีพระสยามเทวาธิราชขอบุญบารมีพระครูประกรรมช่วยประกรรม
เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะแม่อิมจ๋ากราบขอบพระคุณแม่อิมค่ะ
ขอบุญบารมีพระยาสุรินทร์เพชรลือเสียงลุงจางวางเชียงตุงเชียงศรีเชียงไทย
มันค้างสัญญาณมันไม่ค่อยมีแม่
เชียงท้าวจากตะผู้สร้างเมืองสุรินทร์ขอบุญบารมีช่วยเปิดหูเปิดตาเปิดสติเปิดปัญญาเปิดแสงสว่าง
ค้างแล้ว เออ
เปิดหนทางเปิดทรัพย์เปิดข้าวเปิดของเปิดเงินเปิดทองเงินก็ไหลนองทองก็ไหลมาสู่พี่น้องประธานในพิธียศถาบรรดาศักดิ์ขอให้ไหลมาเทมาสู่ พี่น้องประธานในพิธีทุกสาขาทุกอาชีพทุกวงการวันนี้ขอบุญบารมี
ค้างค้างหาที่ยืนก่อน
ครูประกรรมทวดประกรรมผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีมนต์ขลังช่วยมาพุทธาภิเษกอ่อนบึงกระตืออ่อนกระเจงเจงอน
หาที่ยืนใหม่ก่อนมันค้างตรงนี้ อ้าวค้างอยู่ตรงไหนหญิงนิ่ม
ทุกเวลาทุกนาทีสา
เดี๋ยวเปลี่ยนที่ใหม่ก่อน
ธุ สาธุสาธุเด้
อันไหนตักแตก
อมาไหนเอ้ย
ตักแตกไม่ได้มา
ผู้เฒ่าเอ้ยบุญจาบนงอยแล้ว
หมูมัวเจียงหมูมัวเจียงหัวจริงไปจิจิเตรียมจิโก้กุดองเด้อหมูมัวเจียงจิเตรียมกูตู้เลยจัดเรื่องมัวเลย
มันที่มันนะแม่เดี๋ยวมันที่มันนะ สเปซหนักที่มันนะ
อ่ะทีนี้ก็กะบีก็ใส่จิเตรียมเลยหมูมัวเจียงวัดจิงไปจิอันเซนจิเลย
ได้แล้ว
ครับสำหรับหมอช้างนะครับก็ได้ประกอบพิธีเส้นไหว้
มันไม่มีสัญญาณไหม เดินหาสัญญาณ
นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ลำดับต่อไปนะครับของหมอช้างก็จะเป็นพิธีประชิแต่ว่าพิธีกรรมในส่วนของบวงสรวงตรงนี้ก็จะมีทำต่อนะครับ
เดินหาสัญญาณ
หมอช้างนะครับก็
ค้างค้าง
เรียนเชิญไปเตรียมพิธีตรงประชิทางด้าน
ไม่มีสัญญาณ
ศาลประกรรมนะครับส่วนนางรำนะครับนางรำก็จะให้ท่านรำนะครับพิธีบวงสรวงที่จะมีต่อไปก็จะดำเนินการต่อไป
อ๋อ คุณแม่ออกหมดแล้วสัญญาณมันไม่ได้น่ะ มันมันมันดูไม่ได้เลย ตอนนี้มันไม่มีสัญญาณอยู่แล้วมันอับสัญญาณอยู่แล้ว
โล โลที่สองสามสี่ห้า ครับลำดับถัดไปก็จะเป็นการแสดงนางรำนะครับเปิดซาวนะครับรำบายสีช้างนะครับ
ดูได้ไหมคะคุณแม่
เปิดเสียงขึ้นด้วยนะครับเสียงขึ้นด้วย
กราบขอบคุณแม่มิวค่ะส่งเสบียงให้น้องนะทุกวันค่ะสาธุกับคุณแม่มิวค่ะ ดูไม่ได้เลยมัน น้ำอยู่ในรถ แล้วก็ต้องไปหาที่ชาร์จแบตอีก มันรู้จะไล่ได้ถึงกี่โมง ใช่ต้องไปต่อที่บ้าน เน็ตมันไม่ได้เลย ช่องแดงปกติออกแล้วช่องแดงปกติ แม่มาช่องแดงกันได้เด้อ ในตอตอมันดูไม่ได้ อันนี้คุณยายคนสวยอยู่นี่ค่ะ คุณยายคนสวย
อ่าหมายหมายเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าครับไฮลักซ์ ของบุรีรัมย์นะครับที่อยู่ศูนย์ไปชี้นะครับ เลื่อนรถท่านด้วยครับด่วนครับ
เพชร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  ต่อต่อดูไม่ได้เลย ดูได้ไหมแม่ ดูได้แล้วจ้าเอาเพชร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 เอาเพชรเพชรเต้นหน่อยเพชรเพชร เพชรเพชรดิด ต้องยืนมายืนฝั่งนี้มั้งยืนตรงนั้นมันไม่มีสัญญาณ มาค่ะคุณแม่ ขอบพระคุณแม่อิมด้วยค่ะแม่อิม ออเดอร์คุณแม่เรียบร้อยนะคะแม่อิมจ๋าโอนไปแล้วขอบพระคุณค่ะแม่ เข้าแอปเขียวก็ไม่ได้เลยแม่ มันไม่มีสัญญาณ ยาของคุณแม่ถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วแม่เหลือเป็นลูกชิ้นนะคะ เอาเพชรโชว์หน่อยลูกเพชรโชว์หน่อยครับ เออ ร่วมทำบุญให้วัดได้นะคะร่วมนะคะปอปอข้าวหมดแล้วค่ะคุณแม่ ได้เป็นลูกชิ้นแทน ได้เป็นลูกชิ้นทอดนะคะ จากแม่อิมค่ะโอ้ เพชรดิเดี๋ยวเลยเพชรเพชร เพชรอยู่กับยายบัวลอย ยายบัวลอยนิ่งเฉยเลยยาย คุณแม่พรดูได้ไหมคะแม่ เพชรเต้นอย่างเดียวคุณยายนิ่งอย่างเดียว เออ ระหว่างเพชรกับยายเพชรเต้นอย่างเดียวคุณยายนิ่งเฉยเลยนะคะนู่น ยายเต้นกับหลานหน่อยยายจ๋า ยายเต้นกับหลานหน่อยยาย นู่นเพชรเพชรเต้นใหญ่เลย เพชรเพชรชอบเสียงเพลงนะคะเพชรเพชรชอบเต้น ยายยืนนิ่งนะคะยาย เออ น่ารักนะคะเพชรเพชร แม่จ๋าทำบุญกับวัดได้นะคะร่วมทำบุญให้วัดได้แล้วก็ร่วมอาหารช้างได้ค่ะวันนี้เรามีอาหารช้างมากมาย ยายตาสวยยายตาปลือลืมตาไม่ขึ้น เหมือนยายพาหลานมาเที่ยวงานวัดใช่ค่ะคุณแม่ยายนิ่งเฉยแต่ว่าหลานดีดใหญ่เลยหลานอ่ะ
รถทะเบียนบอใบไม้นอนหนู เจ็ดเจ็ดห้านะครับบุรีรัมย์นะครับขอให้ท่าน
หลานดีดใหญ่เลย
เลื่อนรถออกจากพื้นที่ที่เขาจะประชีพหมอช้างนะครับ ประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับ
เมตตาเพิ่มเติมได้ค่ะ
ทะเบียนรถของบุรีรัมย์ครับบอใบไม้นอนหนูนะครับเจ็ดเจ็ดห้านะครับ ขอให้ท่านไปเลื่อนรถ
อะไรยายยายหิวเหรอยาย
ที่ หลังศาลประกันนะครับพื้นที่ตรงที่เขาจะประชีพหมอช้างนะครับ
อ่า ร่วมทำบุญให้วัดได้นะคะร่วมอาหารช้างได้ค่ะ แม้ขนมเหลือยี่สิบหกกล่อง กล่องละยี่สิบนะคะเมตตาปิดขนมแจกได้ดูน้ำฝนรับแขก น้ำฝนรับแขก น้ำฝนเชือกเดียวไม่ได้แต่งตัวกับเขา
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ รถกระบะสีบรอนซ์ทะเบียนบใบไม้นอหนูเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าบุรีรัมย์นะคะ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ขอความกรุณาเลื่อนรถออกจากพิธีพชีตอนนี้เลยนะคะด่วนเลยค่ะ
เพิ่มเติมได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ปูเอาไปหาปู
รถกระบะสีบรอนซ์
ปูซื้อน้ำเย็นๆให้ดื่มหน่อย
ทะเบียนบใบไม้นอหนูเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าบุรีรัมย์
น้ำเย็นๆ เพชรเพชรกินข้าวยัง
ขอความกรุณาเลื่อนรถออกจาก
กินข้าวยัง
ด้วยนะคะ
โอ้ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกชิ้นทอดแป๊บหนึ่ง ปูกับดวงดาวก็มานะคะ ไปหาปู่กับดวงดาวก่อน โอ้ แม่ ตรงนี้มีสัญญาณไหมเนาะ มามาเข้ามาวะ ปู่กับดวงดาวสวัสดีครับ เดี๋ยวไปไปแจ้งชื่อกับ ไปลงชื่อกับปักด้วยเด้อเขาจะได้รู้ว่าเรามาด้วย ลงชื่อกับคนชื่อปักอ่ะเขาจดรายชื่ออ่ะ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวบอกให้เนาะ ดวงดาวก็มาปู่ก็มานะ